โอเคมาครับ Teiyasan และนี่คือเกม Elsword นั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะพอดีมีคนขอมาว่า ให้ทำแนะนำชุด เมือง13 ให้หน่อยนะครับ ก็แน่นอนครับ ในเมื่อว่าในช่องเรายังไม่มีคลิปนั้นเราก็จะทำนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องชุดเมือง13 กันนะครับ ว่ามันทำยังไงมีเอฟเฟกต์ดียังไงนะฮะเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับชุดเมือง13 นะครับหรือว่าชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ที่สูงกว่าชุดเมือง Elrianode หรือว่า ชุดที่เราใส่เป็นชุดขาวๆแบบนี้ชุด gem นะครับ ก็คือชุดเมืองริกอมอร์นะครับ ก็คือจะ หาได้จาก quest รายวันนะครับ ที่เป็นการให้วัตถุดิบก็คือลงดันในเมืองเนี้ยเมืองไหนดันอะไรก็ได้นะครับ 5 ครั้งแล้วเราจะได้หินมา หินจะหน้าตา ดูนี้ได้หินเป็นแบบนี้นะครับ 1 วันเนี่ยเราจะได้มา 25 ก้อนนะครับ ถ้าเกิดทำ quest รายวันเสร็จนะ แล้วในแต่ละดันเนี่ยก็จะมีโอกาส drop หินนี้เหมือนกัน แต่ว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะเป็น item ระดับ unique นะครับ ก็คือสีทอง สำหรับชุดเมือง13 นะครับ วิธี craft ก็คือให้มาที่NPC ร้านอาวุธของเมือง Elrianode นะครับ แล้วก็กดปุ่ม craft นะฮะ ก็จะมีหน้าต่างชุดขึ้นมานะครับ หลากหลายสีเลย หลากหลายชิ้นเลยนะครับ ก็สามารถเลือก craft ได้นะฮะ ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ผลเซตนะฮะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วถามว่า ทำไมมันถึงมี 2 ฝั่งให้เลือกอีกแล้วทั้งที่สีเหมือนกันนะครับ มันต่างกันตรงที่วัตถุดิบในการ craft นะครับ วัตถุดิบในการ craft เนี่ยก็จะมีหินม่วงนะครับ แล้วก็ Glacium นะครับ หรือว่าแท่ง chocobar นั่นเองนะครับ ดูดิไอเทมมันเหมือน chocobar ไหม ก็ไอเจ้าหินม่วงนี้นะครับ สามารถหาได้เป็น quest รายวันนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ ทางฝั่งซ้ายจะใช้เพียง 210 ก้อนนะครับ ก็จะใช้ประมาณ กี่วันวันได้ 210 ก้อน ประมาณ 10 วัน ใช่ประมาณ 10 วันนะครับ9ถึง 10 วันนะฮะ ก็จะได้ 210 ก้อนนะครับ แล้วก็ไปหาแท่ง chocobar จำนวน 63,000 ชิ้นนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มแท่ง chocobar มาได้นะครับ หรือว่าไปซื้อจาก bot ก็ได้นะสำหรับใครที่มีเงินนะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาได้อีก ค่อนข้างมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแท่ง chocobar นะ สามารถหาหินม่วง 420 อันนะครับ ก็เกือบๆ 3 อาทิตย์ด้วยกันนะ ถ้าเกิดว่าจะเก็บ 420 นะ มา craft ก็ได้ ซึ่งเราบอกแล้วว่าเก็บกันตาแตก อ่ะทีนี้ แต่ละสีเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหม ในแต่ละสีนะครับผลเซตมันจะต่างกันอย่างเช่นว่าอันแรกนี้นะครับเป็นสีส้มนะฮะ สีส้มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ 4 ส่วนนะครับ มันก็จะมีผลเซตว่าเพิ่ม พลังโจมตีกายกับเวท 7% แล้วก็ เพิ่ม all skill 8% นี่คือเซตสีส้มนะครับ อย่างสีแดงนะครับก็คือ ได้เอฟเฟกต์ Polarize ทั้งหมด 20% นะครับ 2 ชิ้นจะได้ 7% 4 ชิ้นได้อีก 13% เป็น 20 นะครับ อันนี้ก็คือ damage ที่ว่าเราจะทำความเสียหายได้แรงขึ้น แล้วก็โดน damage แรงขึ้นเช่นกันนะครับ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าใครที่ เน้นสายไหนนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเล่นตัวสาย support นะครับ ที่เป็น ลูเม่หรือว่า Radiant Zone นะครับ ก็แนะนำให้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สีเขียวเนี่ยจะบวก all skill ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ critical damage ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิด support มีตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าอย่างเช่นสีม่วงนี่ก็เอาไปลง PVP ก็ได้นะครับ เหมาะกับการ PVP เลยแหละนะ ก็ลองไปเลือกสรรกันดูนะครับว่าต้องการสีไหนนะครับ อย่างผมเองก็จะเลือกเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่า ตัวผมเนี่ยมัน damage ค่อนข้างตด นะครับ ก็คือ Dominator มันแบบ damage มันค่อนข้าง น้อยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับแอดอีก 2 สายที่เหลือนะ ก็เลยเอาเป็น Polarize นะครับ พร้อมที่จะตัวแตกนะครับทีนี้เรามาดู orb ในแต่ละส่วน orb ที่ได้แน่นอนนะครับจะเป็นค่า adaptation บวก2นะครับ จะได้ทุกๆส่วนเลย ถ้าใส่ 4 ชิ้นก็จะเป็นบวก8นะครับ ถือว่าเยอะนะ บวก8 adaptation บวก8เนี่ย เสร็จแล้วมันมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น buff แล้วก็เขียนข้างล่างว่า enchantment level 2 level บวก 2%นะฮะ จะเขียนตัวเขียวๆนี่เลยว่า บวกพลังโจมตีไกลกับเวทตาม enchantment บวก 2%นะครับลา level บวก 2%มันคืออะไรนะฮะ enchantment level บวก 2%ก็คือการตีบวกแล้วบวกด้วย 2 งงไหม อย่างเช่นว่าเราบวก 9 นะครับ แล้วเราได้ buff ตรงนี้บวก 2 ก็คือเป็น 11 นะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะได้ buff ตรงนี้มา 11% เพิ่มพลังโจมตีไกลกับเวท 11% get ไหม หรือว่าจะเป็นกางเกงก็ได้กางเกงก็มีนะครับ กางเกงเป็นบวกโอกาส critical นะครับ บวกด้วย 2%จากการตีบวกของเราก็คือบวกโอกาส critical นะ ถ้าเราบวกไป 8 นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้ buff critical เนี่ยมา 10% นะ ถ้าเราบวก 9 ก็ได้ buff critical มาทั้งหมด 11% ประมาณนี้นะครับ แต่จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ต่างก็คือส่วนถุงมือนะครับ ส่วนถุงมือเนี่ยจะไม่ใช่บวก 2%นะครับ แต่ว่าเป็นคูณนะครับ คูณ 5 EN ด้วยกัน นะครับ 5 EN ก็คืออย่างเช่นว่าเราบวก 8 นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ 5% เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ all skill มาทั้งหมด 40% ถ้าเรามีถุงมือบวก 11 นะครับ คูณ 5 ก็เท่ากับเราได้ all skill มา 55% นั่นเอง นะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่ amazing มากๆนะฮะ ส่วนรองเท้าจะเป็นค่า maximize นะครับ เหมือนกับ critical เลยบวก 2%เหมือนกัน แล้วก็นอกจากส่วนของตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของค่าตีบวกด้วยนะครับว่า เนี่ยเอาเป็นว่าดูตรงนี้เลยก็ได้อะ ถ้าเกิดบวก 9 นะครับ ก็จะได้ off อันเนอร์บวก 10 เพิ่มอีก บวก 11 เพิ่มอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด 4 ส่วนเราบวก 11 เนี่ย มันก็ได้ off ถือว่าดีมากๆนะครับได้ค่า adaptation เพิ่มส่วนละ 1%ได้มา 3% 4 ส่วนนะครับ ก็เป็น 12%นั่นเอง ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ 12% ส่วนอีกระบบหนึ่งนะครับ คือระบบ Reforge นะฮะ ระบบ Reforge เนี่ยจะสามารถ เพิ่ม status ให้เราได้อีกนะครับ ก็คือเหมือนกับการตีบวก status ชุดนั่นแหละนะเรียกได้ว่า โคตรอภิมหาเกลือนะครับ ถ้าคิดว่าการตีบวกปกติยากแล้วนะ Reforge ยากกว่านะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนิดนึงแล้วกันเนี่ย อย่างของผมใช่ไหมฮะ เราสามารถเลือกแท่งช็อกโกบาร์นะครับ หรือว่าเจ้าหินม่วงเนี่ยไปตีบวกได้ ถ้าเกิดว่าเราตีติดนะกดครั้งเดียวเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นขั้นต่อไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราตีไม่ติดนะครับ มันก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมฮะ ผมก็จะบวกไม่ติดนะครับ ก็คือได้เปอร์เซ็นต์มานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเท่าเดิมอยู่ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Reforge นะฮะเดี๋ยวไว้ไปลงลึกใน คลิปแยกของมันเองแล้วกันนะครับ แต่ก็ ดูทรงแล้วไม่น่ามี เพราะมันมีแค่นี้แหละนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำชุดเมือง13 นะฮะ อ้อใช่ ลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะช่วงที่ลงคลิปเนี่ยก็จะมี Event On นะครับทุกวันเสาร์ใน patch นี้นะครับในช่วง patch นี้นะครับจะแจกหินม่วงที่เอาไว้ค้าเมือง13 เนี่ย100 ก้อนของดีนะครับบอกก่อนก็อย่าลืมไป on กันด้วยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรแล้ววันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ โอยาสมินะไซ ฝันดีทุกคนครับ